รวมใจไทยหนึ่งเดียววันนี้คุณผู้ชมคะทางด้านของกองทัพภาคที่สองนะคะก็ร่วมกันกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนสำรวจความมั่นคงที่ดินนะคะที่อยู่ในที่อยู่อาศัยของกลุ่มเปราะบางค่ะเสนอให้มีการซ่อมแซมบ้านแล้วก็มีการให้ส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ กองทัพภาคที่สองให้การต้อนรับและร่วมปฏิบัติภารกิจกับคณะของนายกฤษดาสมประสงค์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มีการลงพื้นที่กันไปค่ะคุณผู้ชมไปดูเกี่ยวกับเรื่องของโครงการบ้านมั่นคงชนบทที่ตำบลโดมประดิษฐ์ดำเนินการสำรวจความมั่นคงด้านที่ดินแล้วก็ที่อยู่อาศัยของกลุ่มเปราะบางนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาละในพื้นที่ของตำบลโดมประดิษฐ์เนี่ยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีก็มีจำนวนอยู่ทั้งสิ้น สิบเก้า หมู่บ้านแล้วก็ได้ชี้แจงต่อประชาชนถึงความก้าวหน้าของโครงการนะคะมีประชาชนเข้าร่วมรับฟังจำนวน หนึ่งร้อย คนด้วยกันค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอชนะคะก็ได้หารือแนวทางการบูรณาการการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ขออภัยค่ะที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการนี้โดยกองทัพภาคที่สองนะคะก็ได้ให้ข้อเสนอแนะถึงแนวทางหรือว่าการประสานงานนะคะขอการสนับสนุนการซ่อมแซมบ้านเรือนและการส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มเปราะบางค่ะต่อทางคณะแล้วก็ได้ร่วมเข้ายินดีให้กำลังใจกับประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ